กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack นะอยู่กับข้าพเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสุทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้อากาศร้อนบ่เนาะหรือว่าฝนตกเนาะซึ่งว่าอยู่สปปลาวเนาะนครหลวงพระบางเนาะมื้อนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นในตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนเที่ยงมาจังซี่เนี่ยอากาศก็บ่บ่ร้อนหลายเนาะแต่ว่าอากาศดีเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับชายแดนเวียดนามเนาะมันอยู่ใกล้ภูผานะทุกคนเนาะเพราะว่าอ้อมรอบด้วยภูนะอากาศก็เลยเย็นเนาะแล้วก็ตามนะทุกคนรักษาสุขภาพเมื่อที่สุดทุกคนเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะยังบ่ได้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองเนาะสำหรับมื้อนี้นะทุกคนก็ มีไมโครโฟนเนาะซึ่งว่าข้าพเจ้าก็ได้ซื้อมาก่อนอันนี้แล้วเนาะแต่ว่ามัน connect กับ Samsung อะนะทุกคนเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนาะมื้อที่มาเยี่ยมพ่อแม่นะเนาะข้าพเจ้าก็เลยหาโอกาสไปซื้ออะแดปเตอร์เนาะที่มันเชื่อมต่อกับอ่ากับไมโครโฟนนะทุกคนกับ iPhone ที่ข้าพเจ้าใช้อยู่เนี่ยเนาะก็เลยแบบมีไมค์มื้อนี้เนาะก็เลยบ่มี iPad มาบังหน้าหน่อยหนึ่งเนาะ เนาะโอเคนะทุกคนสำหรับมื้อนี้เราก็จะมา react คลิปเช่นเก่าเช่นเคยเนาะสำหรับเป็นคลิปจัดอันดับทุกคนเนาะซึ่งเว้าเรื่องการ อ่าปกป้องประเทศเนาะก็เว้าถึงกองทัพแม่นบ่ทุกคนประเทศไทยเนาะก็เป็นประเทศหนึ่งเนาะที่ว่าเออเขาเว้าเรื่องความแข็งแกร่งของกองทัพนี่ก็ถือว่าอันดับติดอันดับโลกนะทุกคนเนาะแล้วก็ ซึ่งว่าประเทศไทยมันก็มีการเตรียมความพร้อมเนาะทุกคนเนาะในการที่แบบปกป้องประเทศเนาะเพราะว่าอ่ากองทัพทหารเนาะทหารตำรวจอย่างนี้เนาะที่เป็นเกี่ยวกับการปกป้องประเทศเนาะเพิ่นก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะว่าจะเป็นอาวุธเนาะอ่าที่ข้าพเจ้าเคย react ไปเนาะเป็นเป็นโดรนนะทุกคนเนาะหรือว่าเป็นรถถังเนาะเพิ่นก็มีพร้อมนะทุกคนเนาะและล่าสุดเนาะทุกคนข้าพเจ้าไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะสำหรับเป็นคลิปการจัดอันดับเนาะแสนยานุกภาพเนาะบ่ฮู้ว่าอ่านภาษาไทยถูกไหมทุกคนแสนยานุกภาพเนาะกองทัพไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ เอ่อ Thai Royal เนาะ Thai Royal Thai Army Ranking เนาะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าประเทศเนาะว่าไทยติดอยู่ประเทศใดทุกคนเนาะส่วนมื้อนี้เราสิมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งเว้าเรื่องจังซี่เนาะประเทศเฮาก็บ่ฮู้ว่าติดนำเพิ่นบ่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันแล้วมาอ่านความคิดเห็นของพี่คนไทยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นอะไรทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
จากเว็บไซต์ Global Firepower ซึ่งเป็นเว็บไซต์จัดแสนยานุภาพทางทหารของประเทศต่างๆบนโลก มีการ
ทุกคนประเทศไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ หรือว่าที่ ยี่สิบสี่ ของโลกเนาะทุกคนจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้าประเทศโอ้โหแปลว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ มีความแข็งแกร่งด้านกองทัพพอสมควรนะทุกคนเนาะอยู่ใน Southeast Asia น่าจะติดอันดับหนึ่งเนาะข้าพเจ้าคิดว่าอยู่ใน Southeast Asia น่าจะติดอันดับหนึ่งเนาะ
จัดอันดับกองทัพไทยให้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก จากการจัดอันดับประเทศทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศในปี สอ พันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นอันดับที่สูงขึ้น โดยสูงกว่าประเทศเยอรมนีที่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า และตามหลังประเทศไต้หวันที่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม จี เอฟ พี ทำการจัดอันดับโดยใช้ปัจจัยมากกว่า หกสิบ รายการเพื่อกำหนดคะแนน Power Index โดยมีหมวดหมู่ตั้งแต่จำนวนทางการทหาร สถานะทางการเงิน ความสามารถด้านโลจิสติก ภูมิศาสตร์ และอื่นๆ ไม่ใช่เฉพาะทางการทหารเพียงอย่างเดียว คะแนน Power Index ที่สมบูรณ์แบบคือ ศูนย์จุดศูนย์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  ซึ่งไม่สามารถทำได้จริง ยิ่งค่า Power Index น้อยลงเท่าไหร่ ความสามารถในการสู้รบของประเทศก็ยิ่งทรงพลังขึ้นมากเท่านั้น อย่างเช่นสหรัฐได้คะแนน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสอง รัสเซียได้คะแนน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ จีนได้คะแนน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสองสอง และประเทศไทยได้คะแนนไป ศูนย์จุดสามเจ็ดสามแปด ทั้งนี้การจัดอันดับของเว็บไซต์ Global Firepower นั้น มีการใช้หลายปัจจัยประกอบด้วยกัน โดยมีการระบุว่าประเทศไทยมีงบกลาโหมอยู่ที่
ว้าวทุกคนงบประมาณกลาโหมทุกคนของประเทศไทย สองร้อยสิบเอ็ดจุดหกสามหนึ่ง ล้านบาทเนาะตีเป็นเงินลาวจักตื้อทุกคน <laughs> เนาะเงินกีบเฟ้อเฟ้อไปสินะตีเป็นเงินลาวโอ้โหแบบคือสินับยากเลยทุกคนผมมันหลายแห่งเนาะอันดับที่สามสิบสี่ของโลกทุกคนโอ้สุดยอด
ห้าพันแปดร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก ด้านงบประมาณ การทหารโดยรวมว่าอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นหกพัน นาย โดยมีบุคลากรกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ สามแสนห้าหมื่น นาย คิดเป็นอันดับที่ สิบหก ของโลก มีบุคลากรสำรอง หนึ่งแสน นาย คิดเป็นอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก มีกองกำลังกึ่งทหาร หกพัน นาย คิดเป็นอันดับที่ ห้าสิบ ของโลก
ปาทุกคนเนาะบุคลากรทางทหาร สี่แสนห้าหมื่นหกพัน คนเออ หกพัน นายทุกคนอ่าเห็นธงประเทศไทยบ่ทุกคนการอ่าทหารประเทศไทยเนาะจะมีการแบบฝึกเนาะหนักเลยเนาะแล้วก็ข้าพเจ้าเห็นและข้าพเจ้ายังรู้สึกว่าโอ้เพิ่นเป็นระเบียบเนาะมีการแบบเคยเห็นว่าอย่างว่าเขาก็บ่เข้าใจเรื่องด้านนี้ปานใดเนาะทุกคนเนาะก็คือการแบบจัดท่าหรือว่าการยืนนี่นะเป็นมีความเป็นแบบมีแบบ power นะทุกคนเนาะ
ปัจจัยมากกว่า หกสิบ รายการจะจัดแบ่งเป็น หก หมวด แต่ละหมวดก็มีหัวข้อย่อย ซึ่งจะยกมาเป็นเพียงตัวอย่าง หนึ่ง กำลังคน อย่างเช่น ปชกทั้งหมด ทหารประจำการ บุคคลที่มีร่างกายฉกรรจ์เหมาะสมสำหรับการสู้รบ ถึงวัยเกณฑ์ทหารเป็นรายปี ทหารเกณฑ์ต่อปี กำลังพลสำรอง สอง ยุทโธปกรณ์ ยุทโธปกรณ์ของกองทัพบก เรือ อากาศ และยุทโธปกรณ์อื่นๆที่กองทัพไทยมีไว้ใช้การทั้งหมด สาม การเงิน งบกลาโหม หนี้ต่างประเทศ ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ และทองคำ ความเท่าเทียมกันของกำลังซื้อ พี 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 สี่
เอ๊ะเอาว่าเรื่องเกณฑ์ทหารนะทุกคน อ่าอยู่ประเทศไทยเราจะมีการเกณฑ์ทหารเนาะ อ่า ฮอดอายุสิบอายุอายุถึงสิบแปดปีมาทุกคนแล้วไปเกณฑ์ทหารนั่นบ่เนาะจกจกเอาแบบว่าเคินว่าจกเอาอัน ใบดำใบแดงเนาะแต่ว่า ล่าสุดที่แบบข้าพเจ้าเห็นข่าวเนาะที่แบบมีการเลือกตั้งว่าสิยกเลิกเกณฑ์ทหารแต่ว่า คือสิบ่ได้ยกเลิกเกณฑ์ทหารเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าทหารประเทศเพิ่นก็หลายแห่งเนาะ โดยส่วนตัวเนี่ยจะมักอ่า คือแบบเพิ่นว่าขึมขำเนาะทหารเนาะจะมีการแบบเป็นระเบียบเนาะ อ่าห่างใหญ่เนาะแบบสามารถแบบออกรบได้ทุกเวลานะทุกคน
โลจิสติก สนามบินที่ให้บริการได้ทั้งหมด ความเข้มแข็งของกองกำลังแรงงาน ท่าเรือและกองเรือพาณิชย์ ความครอบคลุมพื้นที่หรือความยาวของเส้นทางรถไฟ ความครอบคลุมของถนนที่เข้าถึงได้ทุกพื้นที่ ห้า ทรัพยากรธรรมชาติ การผลิตน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ ปริมาณสำรองของน้ำมัน ถ่านหิน ถ่านหินที่พิสูจน์แล้ว หก ภูมิศาสตร์ ความยาวแนวชายฝั่ง ความยาวแนวพรมแดน กองทัพอากาศมีเครื่องบินปฏิบัติการรวมกันทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบแปด ลำ คาดว่ามีความพร้อมรบอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก ลำ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก
ว่าทุกคนประเทศไทย ผลิตน้ำมันดิบนำเลยทุกคน เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ เนาะข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ตัวนี้มาก่อนเนาะ แต่ว่าเรื่องการเงินนี่มีทุนสำรองเลยเนาะเป็นคำเป็นหยังเนาะโลจิสติกเนาะการขนส่งเนาะก็มีเนาะอ่า ภูมิภูมิศาสตร์เนาะก็คือติดทะเลเนาะบ่แม่น landlocked country คือลาวเนาะแล้วก็ติดอ่าวอ่าวไทยเนาะก็สามารถเชื่อม โอ้หลายประเทศเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่แบบดีเนาะแล้วก็มีท่าเรือนำอีกนะทุกคน
โดยมีเครื่องบินรบ เจ็ดสิบสาม ลำ พร้อมใช้งาน ห้าสิบห้า ลำ คิดเป็นอันดับที่ สามสิบ ของโลก เครื่องบินโจมตี สิบแปด ลำ พร้อมใช้งาน สิบสี่ ลำ คิดเป็นอันดับที่ สามสิบสอง ของโลก เครื่องบินฝึกหัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลำ พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเก้า ลำ คิดเป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก เครื่องบินขนส่งลำเลียง ห้าสิบ ลำ พร้อมใช้งาน สามสิบแปด ลำ คิดเป็นอันดับที่ สิบห้า ของโลก เครื่องบินตรวจการเตือนภัย ยี่สิบ ลำ พร้อมใช้งาน สิบห้า ลำ คิดเป็นอันดับที่ สิบหก ของโลก เฮลิคอปเตอร์ลำเลียง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลำ พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ลำ คิดเป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก เฮลิคอปเตอร์โจมตี เจ็ด ลำ พร้อมใช้งาน ห้า ลำ คิดเป็นอันดับที่ สามสิบเก้า ของโลก กองทัพบกมียานพาหนะสำหรับสงครามรวม สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปด คัน พร้อมใช้งาน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก คัน คิดเป็นอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก โดยมีรถถังหลัก ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คัน พร้อมใช้งาน สี่ร้อยสี่สิบ คัน คิดเป็นอันดับที่ สามสิบ ของโลก
ทุกคนสังว่า <coughs> ทุกคนสังเกตบ่เนาะเพิ่นจะมีเอ่อเครื่องบินเนาะเฮลิคอปเตอร์เนาะมีรถถังเนาะมีเอ่อ ทุกอย่างแล้วทุกคนติด ranking ติดอันดับของโลกหมดเลยเนาะโอ้โหมีเพียบพร้อมทุกอย่างเนาะก็คือแบบว่าผู้ใดที่อยากจะไปลงประเทศไทยระวังให้ดีทุกคน <laughs> ติดอันดับโลกเนาะอ่าแบบนอกจากประเทศมหาอำนาจเช่นอเมริกาสิเนาะอ่ารัสเซียเนาะจีนหรือว่าเอ่อ เกาหลีเหนือเนาะที่แบบ เป็นตาย้านนั่นนะทุกคนเนาะคือแบบประเทศไทยมันก็เตรียมพร้อมทุกอย่างที่ว่าเกิดอย่างขึ้นเนาะเพิ่นก็สามารถที่จะ protect หรือว่าสามารถควบคุมเนาะประเทศหรือว่าปกป้องประเทศตัวเองก็เป็นสิ่งที่เนาะชื่นชมชื่นชมทุก
ปืนใหญ่อัตราจร ห้าสิบ คัน พร้อมใช้งาน สามสิบแปด คัน คิดเป็นอันดับที่ ห้าสิบ ของโลก ปืนใหญ่ลากจูง สองร้อยห้าสิบหก คัน พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คัน คิดเป็นอันดับที่ สี่สิบสาม ของโลก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ยี่สิบสอง คัน พร้อมใช้งาน สิบเจ็ด คัน คิดเป็นอันดับที่ หกสิบห้า ของโลก กองทัพเรือมีกองกำลังเรือรวม สองร้อยเก้าสิบสอง ลำ คิดเป็นอันดับที่ แปด ของโลก โดยมีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ลำ คิดเป็นอันดับที่ ห้า ของโลก เรือฟริเกต เจ็ด ลำ คิดเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก เรือคอร์เวต หก ลำ คิดเป็นอันดับที่ เก้า ของโลก เรือลาดตระเวน สี่สิบเก้า ลำ คิดเป็นอันดับที่ สิบหก ของโลก เรือสนับสนุน ห้า ลำ คิดเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก ส่วนอันดับกองทัพในประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนั้นพบว่าอินโดนีเซียอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลก ประเทศเวียดนามอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของโลก ประเทศสิงคโปร์อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก ประเทศฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับที่ สามสิบสอง ของโลก ประเทศเมียนมาอยู่ในอันดับที่ สามสิบแปด ของโลก ประเทศมาเลเซียอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสอง ของโลก ประเทศกัมพูชาอยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยหก ของโลกและประเทศลาวอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก ประเทศไทยมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ สองแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ แปดล้านสองแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก ประเทศไทยมีหนี้ต่างประเทศ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท จัดให้อยู่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของโลก จัดอันดับ ห้าสิบ ประเทศที่มีแสนยานุภาพทางทหารแข็งแกร่งที่สุดในโลก หนึ่ง สหรัฐ สอง รัสเซีย สาม จีน สี่ อินเดีย ห้า สหราชอาณาจักร หก เกาหลีใต้ เจ็ด ปากีสถาน แปด ญี่ปุ่น เก้า ฝรั่งเศส สิบ อิตาลี สิบเอ็ด ตุรกี สิบสอง บราซิล สิบสาม อินโดนีเซีย สิบสี่ อียิปต์ สิบห้า ยูเครน ยูเครนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ หกสิบสาม ยังไม่ติด ยี่สิบห้า อันดับแรก แต่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นมาอันดับที่ ยี่สิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับพุ่งพรวดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของโลก สิบหก ออสเตรเลีย สิบเจ็ด อิหร่าน สิบแปด อิสราเอล สิบเก้า เวียดนาม ยี่สิบ โปแลนด์ ยี่สิบเอ็ด สเปน ยี่สิบสอง ซาอุดิอาระเบีย ยี่สิบสาม ไต้หวัน ยี่สิบสี่ ไทย ยี่สิบห้า เยอรมนี ยี่สิบหก แอลจีเรีย ยี่สิบเจ็ด แคนาดา ยี่สิบแปด อาร์เจนตินา ยี่สิบเก้า สิงคโปร์ สามสิบ กรีซ สามสิบเอ็ด เม็กซิโก สามสิบสอง ฟิลิปปินส์ สามสิบสาม แอฟริกาใต้ สามสิบสี่ เกาหลีเหนือ สามสิบห้า นอร์เวย์ สามสิบหก ไนจีเรีย สามสิบเจ็ด สวีเดน สามสิบแปด เมียนมา สามสิบเก้า เนเธอร์แลนด์ สี่สิบ บังกลาเทศ สี่สิบเอ็ด โปรตุเกส สี่สิบสอง มาเลเซีย สี่สิบสาม โคลอมเบีย สี่สิบสี่ สวิตเซอร์แลนด์ สี่สิบห้า อิรัก สี่สิบหก ชิลี สี่สิบเจ็ด โรมาเนีย สี่สิบแปด เชโกสโลวาเกีย สี่สิบเก้า เอธิโอเปีย และ ห้าสิบ เดนมาร์ก และนี่คือการจัดอันดับกองทัพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ว้าทุกคน ประเทศลาวอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบห้าของโลก <laughs> ถือว่า Amazing มาก <laughs> แล้วทุกคนสวัสดีครับก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะก่อนอื่นก็ขออนุญาตเจ้าของช่องเนาะอ่า N Course อ่าค่ะว่าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะทุกคนเนาะส่วนว่าเป็นคลิปที่แบบให้ความรู้ใหม่ๆเนาะให้ข้าพเจ้าเลยว่าที่เฮาก็บ่ฮู้จังซี่นะเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ แบบคือประเทศเพิ่นเพิ่นเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะว่าจะเป็นอ่าเตรียมพร้อมเรื่องอ่าความสงบสุขเนาะเตรียมพร้อมเรื่อง เงินคลังเนาะอยู่ในภายในประเทศเรื่องเศรษฐกิจอีหยังต่างๆเนาะทุกคนเป็นสิ่งที่แบบ ว้าวเนาะเป็นสิ่งใหม่ๆแล้วคนเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็น สองสาม คอมเมนต์เนาะของคนไทยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดเนาะเพิ่นบอกว่า อยากอืมนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง อยากให้กองทัพพัฒนามากกว่านี้ครับอ่าซื้อมาถ่ายทอดเทคโนโลยีนะฮะให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ผลิตมาเยอะๆครับประเทศอ่าประเทศเพื่อนบ้านจ้องจะรอไทยทุกประเทศ มีแล้วไม่ใช่ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีนะฮะเพราะสงครามไม่เคยเก่านั่นเองนะทุกคนเนาะก็แม่นความลาวเลยนะเพราะว่า เฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันสิเกิดขึ้นอะไรเนาะคือยูเครนอ่ายูเครนรัสเซียเนาะอ่าปาเลสไตน์เนาะปาเลสไตน์กับอัน อ่าอิสราเอลนะทุกคนมันก็เกิดขึ้นแม่นบ่เนาะเกาหลีเหนือนี่ก็เตรียมพร้อมเกาหลีใต้ก็เตรียมพร้อมนะทุกคน แต่ว่ามันจะบ่มีเหตุการณ์ที่แบบว่าเออเกิดขึ้นแท้เนาะแต่ว่ามันมีการเตรียมพร้อมมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะทุกคน ในชีวิตนี้เนาะการได้เห็นไทยเราเป็นมหาอำนาจทางด้านเทคโนโลยีเศรษฐกิจ และทหารก็คงจะดี ขอให้ผู้นำผู้มีอำนาจในประเทศไทยมีความสามารถนำสิ่ง นี้ช่วยที่ไปไปต่อฝันนั่นเองนะทุกคน แล้วทุกคนสำหรับคลิปเราก็จบไปแล้วทุกคนถ้าทุกคนมักก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์ของเราโอเคสบายดี สวัสดีครับ